วิทยาลัย อี.เทค ได้เป็นสถานที่จัดกิจกรรมสภากาแฟชลบุรีครั้งที่ 10 ประจำปี 2567 จากความร่วมมือของ 4 องค์กรหลักคือ กระทรวงศึกษาธิการ กระทรวงวัฒนธรรม กระทรวงยุติธรรม และสำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ซึ่งที่ผ่านมาได้ดำเนินการแบบบูรณาการร่วมกันเพื่อประเทศชาติมาโดยตลอด โดยมีนายธวัชชัย ศรีทอง ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี เป็นประธานในพิธีเปิด ซึ่งงานนี้ได้จัดขึ้นเพื่อเป็นการพบปะพูดคุยกันระหว่างหัวหน้าส่วนราชการ และบุคลากรในหน่วยงานต่างๆ ของจังหวัดชลบุรี เสริมสร้างความเหนียวแน่นกลมเกลียวกันระหว่างองค์กร ให้ผนึกกำลังทำงานร่วมกันอย่างมีประสิทธิภาพ โดยได้มีการจัดซุ้มอาหารและเครื่องดื่ม ที่ทุกองค์กรต่างก็ได้จัดสรรมาแจกจ่ายให้กับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงาน วิทยาลัย อี.เทค มีความยินดีที่ได้มีโอกาสต้อนรับหัวหน้าส่วนราชการทุกภาคส่วนและคณะบุคคลสำคัญจากหลากหลายหน่วยงาน และ อี.เทค จะยังคงมีความพร้อมในการเป็นสถานที่จัดสภากาแฟ รวมทั้งกิจกรรมอื่นๆ ในครั้งต่อไป